โอ๊ยมองพี่ผู้กองคุณนายตาลายนะคะ กินด้วยกันหมดไหมคะเนี่ย อนุญาตนะคะมาแบบไม่เป็นทางการเนาะแต่ใส่ที่ทางการ
เขียนยังไง
เดี๋ยวปิดแมสหน่อย
เบียร์เบียร์
เราออกเวรถึงกี่โมงคะตอนเย็น ที่ชรพย่อมาจากอะไรคะ มาได้เท่าไหร่คะ อันนี้เดี๋ยวขอมอบผู้ปกครอง มีความเสียสละในช่วงเทศกาลนะคะ ที่เราก็แบบ
เบียร์เบียร์เบียร์
ถ้าเป็นโรคท้องถิ่นก็จะเหมือนไข้หวัดใหญ่นะคะ ค่ะ
จะปิดแล้วจะไม่มีการกักตัวอะไร
ภาวนาก็ให้รัฐบาลประกาศเป็น
เนาะ
จองไว้ข้ามปีเลย
ล่วงหน้าข้ามปีเลย
อ๋อเขาก็ไม่ให้คืนเนาะ
เงินหมู่บ้านเรานั่นแหละครับ
ไม่เราก็เซ็นสัญญาไปแต่ละปีเขาก็ว่าเอาเซ็นหมดปีนี้ไปแล้วก็เซ็นสัญญาต่อปีหน้า หมดปีนี้
อ๋อเขาก็ให้โอกาสเราอยู่
ให้โอกาส
เนาะมันก็เป็นทุก
แต่
ที่เนาะ
เบียร์เบียร์วิดีโอช่วยหน่อย
วิดีโออยู่ครับ
โอเคนะครับยื่นให้เลยครับ โอเคครับท่านรองครับ
อ๋อไม่
ถ่ายอยู่ครับถ่ายอยู่
เดี๋ยวครับพี่ชาติ เดี๋ยวขออนุญาตครับ
ดื่มให้เดินทางปลอดภัยนะคะ ถ้าเย็นค่ะเดี๋ยวนะคะ เอ็มร้อยที่เขาหิ้วไทยนะคะ มีความสุขมากๆนะคะวันนี้สวยงามค่ะ ค่ะ
ครับ ผู้ใหญ่ครับเชิญครับผู้ใหญ่ครับ จุดตรวจร่วมครับเชิญนะครับ โอเค โอเค ถอยครับ
นะคะ ที่เราก็สำหรับความสุขที่อยู่บ้านเนาะแล้วก็มาเนี่ยค่ะ
เดี๋ยวนะครับ โฟกัส
เดินทางไปเที่ยวครับพี่
เดี๋ยวขยับเดี๋ยว
เดินทางคนเดียวเลยเหรอครับ
เดี๋ยวนะครับ
ไปนะพี่
เดี๋ยวนะครับถอยหลังหน่อยนะครับ
นะคะ
ไม่ทัน
ความสุขนะคะของเนาะ อันนั้นเอ็มร้อยขวดนึงเนาะ เอาผ้าเย็นค่ะไปไหนคะนี่ เอานะคะเอาใกล้ๆค่ะ
รอบป่า พี่ครับถอยหน่อยครับพี่
มาให้กำลังใจกันช่วงเทศกาลค่ะ
ขอบคุณพี่ทหารพรานครับหน่อย
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย งานเลี้ยงฉลองเต็มท้ายรถเลย